สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถสวยๆ ราคาดีงามจากช่องทางของเรานะครับ วันนี้ Honda Jazz 1.5V ปี 2008 ตัวท็อปสุด 249,000 บาทครับ รถบ้านล้วนๆ ไมล์แท้ๆ ไมล์แสนกว่าโลเท่านั้น รถสีขาวสภาพสวยงามล้อแม็กใสกริบไม่มีเบียดไม่มีชนครับ เครื่องเดิมๆครับ รถมาถึงจอดให้ดูนะครับ ยังไม่ได้แว็กยังไม่ได้ไปทำอะไรนะครับผมถ่ายใหม่ๆ ถ่ายเรียวๆ ให้ทุกท่านที่สนใจ Honda Jazz Honda Jazz ปกติราคาค่อนข้างแข็งนะครับผมราคาตกค่อนข้างยากมากๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานทนอึดใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้สภาพสวยใสจริงๆนะครับ ถ้าหากว่า ให้ท่านมองดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกเดิมนะครับผมห้องเครื่องใสสะอาดมากๆ ตาไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีครับ ตัวนี้ผ่อนเบาๆ 5,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าคุณฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณนี้ ถ้าอยากลดลงก็เพิ่มเงินดาวน์สักเล็กน้อยครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจราคาสุดว้าวแล้วครับผม Honda Jazz ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ค่า maintenance ก็ถูกนะครับ เป็นเครื่องที่ทนมากๆครับ แล้วก็ยอดนิยม ซื้อไปเบื่อแล้วอย่าขายต่อ ราคาก็ยังดีงามนะครับ สนใจรถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ ให้แอดไลน์แอดมินได้เลยนะครับ หรือโทรด่วนๆมาหาเรานะครับ 0885845375 Honda Jazz 1.5 ตัวสวยๆ ท็อปๆครับ ช้าอดแน่นอนครับ รีบเลย